งงใช่ไหม จำพี่เปาได้ไหมเนี่ย ไม่ต้องไปถล่มเม้นพี่เปาแล้วนะว่าพี่เปาหายไปไหนพี่เปากลับมาอีกครั้งนี่วันนี้เนี่ยฟอพัสคาเฟ่ไฟเปิดอีกครั้งเนี่ยคราวนี้พี่เปาต้องจัดหนักจัดเต็มให้กับทุกๆคนแน่นอนเนาะผ่านมาเกือบปีแล้วมั้งที่พี่เปาไม่ได้เจอทุกๆคนอ่ะคราวนี้ก็ได้กลับมาเจอพี่เปาแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับนกฟอพัสอีกครั้งเนาะพี่เปาจะจัดหนักจัดเต็มให้กับทุกๆคนที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องฟอพัสคราวนี้บวกกับประสบการณ์เต็มๆกับพี่เปาแน่นอนปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพี่เปาโดนบอกเฮ้ยทำไมพี่เปาไม่ทำคลิปโอ้พี่เปาหายไปไหนอยากดูคลิปต่อแต่พี่เปาก็ ไม่รู้จะบอกว่าอะไรดีจะบอกว่าไม่ว่างก็ไม่ได้จะบอกว่าโควิดจะมาเป็นข้ออ้างก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าพี่เปาว่ามันด้วยหลายๆอย่างเนาะพี่เปาว่ามันคือณเวลาตอนนั้นอะตอนที่พี่เปาทำคลิปตอนแรกๆอะพี่เปาว่ามันสนุกมากเลยนะมันมีความสุขกับการได้ทำคลิปได้แนะนำดีกว่าคลิปพี่เปาที่ผ่านมามันน่าจะเป็นแค่ไอเดียหรือเป็นประสบการณ์จากพี่เปาเท่านั้นเองไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบหรือเอาไปวัดได้ว่าเฮ้ยแบบพี่เปาถูกต้องที่สุดมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะพี่เปาก็เลยบอกเฮ้ยงั้นพี่เปาหยุดก่อนพี่เปาขอหยุดไปแบบ recheck ก่อน recheck ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆไปหาไอเดียใหม่ๆไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจนมาถึงประมาณเนี้ยแหละอยู่ดีๆพี่เปาก็นั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมพี่เปาไม่กลับมาทำคลิปสักทีแล้วพี่เปาก็ได้คำตอบว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่พี่เปาไม่อยากทำคลิปแต่แค่ช่วงเวลามันไม่เหมาะสมแต่ตอนนี้เนี่ยพี่เปาว่าเวลามันถึงเวลาแล้วเมื่อย้อนไป3ปีที่แล้วอ่ะวันที่30มิถุนามันเป็นวันที่พี่เปาตัดสินใจละกันตัดสินใจที่อยากจะให้ทุกคนรู้จักนกฟอพัสอยู่ดีก็ประกาศบอกว่าฟอพัสมันกำลังจะกลับมาแล้ววันนี้มัน3ปีผ่านมาแล้วคนได้รู้จักนกฟอพัสแล้วอ่ะมันต้องเติบโตใช่ป่ะมันเติบโตมากขึ้นอ่ะเอาวันที่30เนี่ยแหละมาเป็นวันที่พี่เปามาสร้างพลังเกี่ยวกับนกฟอพัส อีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ30มิถุนาถ้าเกิดเอาพูดง่ายๆถ้าเกิดมาถึงวันนี้นะถ้าเกิดมีคนถามพี่เปาว่าวันฟอพัสไทยอ่ะน่าจะเป็นวันไหนพี่เปาจะให้วันเนี้ย30มิถุนาเป็นวันฟอพัสไทยไม่รู้นะอันนี้พี่ตั้งขึ้นมาเองนะแต่อย่าไปแบบนู่นนี่นี่นั่นนะแต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นความรู้สึกลึกๆของพี่พี่บอกว่ามันเป็นวันที่เราตัดสินใจที่อยากจะโปรโมทนกฟอพัสหาช่องทางฟอพัสมันขาดอะไรมันมีเสน่ห์ในตัวของมันอ่ะแต่มันยังขาดคนรู้จักพี่เปาก็เริ่มทำเฮ้ยเรามีกลุ่มแล้วอะเรามีกลุ่มคาเฟ่ฟอพัสตอนนั้นทำได้ประมาณหลายเดือนแล้วนะแต่มันก็ยังไม่เป็นที่รู้จักเนี่ยวันนี้มันเป็นวันที่ครบรอบ3ปี30มิถุนาต้องขอบคุณน้องๆยูทูบเบอร์แล้วก็ ทุกๆคนด้วยอ่ะที่ช่วยกันเนาะเพราะว่าตอนนั้นพี่เปาก็บอกเลยพี่เปาก็ไม่รู้ว่าถ้ามันจะออกมาเป็นยังไงหรือว่ารูปแบบนกฟอพัสที่พี่เปาอยากนำเสนออ่ะมันจะเป็นยังไงใน ส่วนของฟอพัสเนี่ยมันมีฐานที่แน่นอนแล้วอ่ะที่เป็นฐานของคนเลี้ยงเรียบร้อยแล้วต่อไปเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะแนะนำในรูปแบบไหนอ่ะเพราะว่าคนเข้าใจแล้วอ่ะ ว่านกฟอพัสมันคืออะไรเสน่ห์มันคืออะไรพี่เปาว่าถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วอ่ะ พี่เปาว่ามันต้องมีความสุขกับมันด้วยเนาะถ้าเกิดยังไงฟอพัสมันเป็นความสุขของเราแล้วอ่ะพี่เปาก็อยากให้ทุกๆคนมาช่วยกันมาร่วมมือกันพัฒนาละกันพัฒนาฟอพัสในทุกรูปแบบให้มันเป็น multi ทุกด้านเนาะไม่ว่าใครจะเก่งเรื่องอะไรสามารถแนะนำกันได้พี่เปาว่าวันนี้นะมันพร้อมแล้วแหละที่จะมาเชิญชวนทุกคนละกันมาช่วยกันแชร์ประสบการณ์เราอยากให้ฟอพัสมันยังอยู่กับเราไปอีก5ปี10ปีเนาะให้อยู่กับเราไปตลอดอะเนาะถ้าเกิดทุกๆคนช่วยกันทำไม่ใช่ว่าพี่เปาคนเดียวคนที่1คนที่2คนที่3มันกลายเป็นองค์ความรู้ไปเรื่อยๆและคนใหม่ๆที่เข้ามาน้องๆที่อยากจะมาเลี้ยงนกฟอพัสเขาก็จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จากรุ่นพี่ละกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะนี่แหละเพราะว่า เฮ้ยมันสวยงามนะหลังจากนี้คงได้เจอพี่เปา ได้บ่อยๆเนาะพี่เปาก็ฝากทุกๆคนละกันเนาะช่วยกันสร้างบรรยากาศกลุ่มคาเฟ่ฟอพัสพี่เปาว่าคาเฟ่ฟอพัสเนี่ย มันมีทุกๆเรื่องราวเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนเลี้ยงนกธรรมดาแล้วอะพี่เปานับพี่เปามองนะมันคือกลุ่มที่มีชีวิตมันผ่านมาหลายเรื่องราวแล้วมันสวยงามแล้วพี่เปาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคาเฟ่ฟอพัสด้วยแล้วกันเนาะช่องนี้พี่เปามองว่ามันก็เป็นหนึ่งในช่องทางหนึ่งที่เราสามารถหาความรู้ได้เนาะแล้วก็เป็นไอเดียต่างๆผ่านมาแล้ว1ปีในการทำช่องนี้พี่เปาก็กลับไปดูตลอดนะว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เรายังผิดพลาดหรือมีอะไรที่ยังขาดอีกเนาะหลังจากนี้เนี่ยพี่เปาก็จะกลับมาให้ความรู้ใหม่แล้วก็ดูว่าส่วนไหนที่พี่เปายังขาดอยู่เนาะก็อย่าลืมกดติดตามพี่เปาด้วยละกันก็ขอบคุณมากแล้วเจอกันนะว่าคลิปต่อไปพี่เปามีอะไรเซอร์ไพรส์บอกเลยว่าไฟมันเปิดแล้วอ่ะพี่เปามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบาย